นะ พร้อม เอาแล้วเอาแล้วครับ เป็น เดี๋ยวตัวบางแมนมาเล่นด้วยโอ้โห เกมต่อไปบางแมนลงลงไม่ได้นะครับให้พี่เต๋าลงนะครับ เอาแล้วครับน้ำโม ไปอยู่นู้นจะมาอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ย ไปอยู่ฝั่งนู้น ครับนโมครับนโมครับบังเยอะนะครับไม่ให้ครับให้ชยุทธ อ้าวบางแมนเคลียร์ครับเคลียร์ไปไหนครับ อ่าเรียบร้อยครับยังไม่เข้าครับประตูเล่นครับเรายิงไม่เข้าครับอู้กลางกลางกลาง ประตูใช้มือบ้างครับ ว้าวขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห พลาดไม่เท้าด้วย ไอติมไอติมคนสุดท้ายงานเข้านะครับแล้วคุณจะหยุดเล่นบนเวทีนะครับ ได้ เรียบ โอ้โห ไม่เข้าครับเปลี่ยนครับสีชมพูเล่น กลางกลางโกงครับ สอง เอาครับแมนครับยังครับยังไม่ให้อีกเล่นโอ้เตะต่ออู้ อู้ไปแล้วครับสีอ้วนจิ้มปึ้งเรียบร้อย สีชมพูหนึ่งศูนย์ครับ อ่าลงมาครับสีอะไรครับ ไปสีเขียวนะครับ วันนี้พระอาจารย์ไม่มานะครับเล่นแผนสี่นะครับ ไม่เหมือนแฟนบอลนะครับ ไปครับสีเขียวเล่นครับ มาตินครับเล่นกับเจ้าบีเจ้าบีไปที่บาวินอ้าวเล่นต่อครับไม่เป็นไร เอาเตะครับจะยุดยิงมาโอ้โหประตูสไลด์ได้ครับไปครับอยู่ที่เจ้าบีครับว้าวบอลไม่ซ้อมครับไม่มีแรงอู้สีทองเตะมั่วครับอีคิวครับ เตะมั่วเตะทิ้งกันเลยครับ เอาครับ เอาเล่นครับไม่ฟาวครับเล่นไปครับบาวินไปต่อท่านชยุทธชยุทธเล่นกับบาวินไม่ได้ออกบาวินอีกรอบนึงวนหลังไปครับให้นโมนโมเล่นสั้นกับอีคิ จ่ายบอลอย่างกากครับ เอาครับมาตินเตะขึ้นมา ไม่ยิงแพ้นะขุนพล เอาครับเจ้าพีครับสองครับเล่นสั้นกับมาตินมาตินวนหลังนะครับไม่วนครับให้ไปที่พิกิตพิกิตอู้ยเตะมั่วครับพิกิต จ่ายกับขุนพลอ้าวจ่ายไม่ตรงอีกครับ จ่ายไปไหนครับเนี่ย เอาครับพี่คิวครับสอง สาม สี่ กิน อู้ ไม่เล่นสั้นครับอู้ เดี๋ยวมาแล้วได้แล้วเมื่อกี้เป็นเพราะเน็ตแน่เลย
เขาจะปล่อยให้ใช้เน็ตไม่ดีเหรอ
มาต่อครับคู่ที่สามแล้วนะครับสีเหลืองครับพี่โก้ครับ slow motion อีกแล้วครับไม่ให้ครับตังเยอะครับให้อาตุ๊ดครับอาตุ๊ดเตะมั่วครับติดเจ้าพี อืม เตะไปไหนครับเนี่ย เอาครับขุนพลครับเอาแล้วครับหนึ่งให้ปึ๊บไม่ได้ครับ เอาครับเล่นสั้นกับขุนพล ขุนพลให้มาติน เอาเอาทำอะไรครับเอาไม่เคลียร์ด้วยเอา เอา
เอ้ย
เหมิดไม่ได้บอลเลยเหมิด เหมิดไปดิ
เออออก
ต่อไปสีอะไรครับอ้าวสีแสดนะครับยังไม่ลงนะครับสีแสดมีพี่ใจร้ายนะครับ เอายิง
เอ้
เรียบโอ้โห
ย
นิดเดียวครับนิดเดียวเตะมุมครับ
เซฟ
เตะมุมครับเตะมุม ตัดบอลครับ เอานักกีฬาถอยลงไปครับเว้นสีน้ำเงินไว้ครับสีแสดครับบอกน้องด้วยลากน้องลงไปด้วยครับสีแสดครับ เอายิงเมิร์ดยิง เมิร์ดไม่ยิงครับเมิร์ดออกข้างครับเหลืองส่งครับ
เอ้ย เกือบ
เอาครับเล่นสั้นครับกับพลังใจ
อ่า
เอาออกเมิร์ดครับ
เกือบได้
เอาครับพีไปแล้วครับไปครับเดียวเดียวครับเอาไม่ให้ครับไปเองครับ เอาครับยิง ไม่ได้ครับ เอาโยนขึ้นมาครับพระกันชัยพระกันชัยพระกันชัยให้ฝั่งเมิร์ดเสาสองเสาสอง
เอ้ย
โอ้โหไม่ถึงปลายแล้วครับนิดเดียวยิงยิง
เอ้ย
เอา
ประตูออกมาเล่นเลย
เอาครับให้แล้วขยับครับให้ทีครับ เสาสองครับ เสาสองครับ อูจ้า ใส่มุมครับ เหมือนแพ้ไอ้โฟกอ่ะ เอาครับเมิร์ดยิง เอาเลยครับมาตีครับไปแล้วโต้
เอ้ย เอ้ย กันได้ไหม
เอาครับเล่นต่อครับ เตะมุมครับเตะมุม เอาครับมาตินบอลครับ ยิงยิงไม่ได้ครับเอาเลยครับพี่กินครับ
เอ้ยติด เก็บบอล
เตะไปไหนครับจับเวลาครับอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับของคู่ครับ จะกลายเป็นสีแสดเจอชมพูนะครับอีกสองนาทีอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย อู้
มาแล้ว
อู้
<laughs> รับห้าลง
อู้จับบอลไม่อยู่
ไป
อู้จ่ายไม่ตรงอู้อู้เตะมั่ว
อ่า
เอาแย่งกันเองอีกเอา ควาย ไปแล้วครับพนันใจ สไลด์ลงเปล่าครับเอาไปครับมีปาทูครับซ้าย
ไปแล้วเข้าไหม
ซ้าย ไม่ได้ยิงครับ
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีแรงไม่มีแรง เอเปิดอ้าวลงตายแน่วันอาทิตย์บอลไม่ได้ซ้อมไปแข่งตายแน่
อ่า
สอง
โอ้เล่นเลย
หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย เตะมุมนะครับ ประตูเล่นประตูเล่นไม่โดนครับไม่ทัดใครครับประตูเล่น หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายชมพูกับแสดเตรียมตัวเลยครับ
โอ้ย
สีหน้าบอลโล่งหน้าบอล ไปครับกระตุ้นครับ
ผ่านไหม
กระตุ้น กระตุ้นไปเองโอ้ย
ผ่านไหม
โอ้
ผ่านไหมไม่ผ่าน
ย สีเหลืองเล่นครับ ไอ้เมิร์ดเนี่ยไอ้เมิร์ดเนี่ยไม่ให้ล่ะ ออกหลังไง ยิงเลย ยิง ฮึบเรียบ เรียบร้อย สีแดงลงมาครับสีแดงลงมา เออเล่นเล่นเล่น เอาครับลูกนี้เร็วแน่นอน
ต่อไปสีเลย
สีแสด ไปครับ คู่หนึ่งไม่เกินห้านาทีนะครับ ต่อไปสีฟ้าเตรียมตัวนะครับ เอาครับกระตุ้นครับกระตุ้น ว้ายจับบอลให้พี่ใจดีเฉย วายรองเท้าใหม่ครับกากเหมือนเดิมครับโอ้ รองเท้าใหม่ก็ยังกากครับ เข้าขวาดิครับยิงว้ายจับบอลไม่อยู่ อืออือ เอาละครับยิงยิง ยังไม่ยิงอีก อ่าไม่ตรงครับ ไปครับเจ้าเมิร์ดครับไม่เอาบอลลงครับติดพี่ใจดี เอาไปไปพี่ใจดี อีไปไหนเนี่ย
เอา อืมนั่งพักเลย
ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาที ไปครับเป็นตันครับกัปตัน อ้าวยิง ไม่ยิงอีกแล้ว
โอ้ย
ฮึบเรียบโอ้โห
เอ้ ยยังเหนียว
แหวช้า
อ้
ช้าช้า
อืม
เอาครับ พี่โฟกครับลูกนี้ทำไง
เลี้ยงไหม
พี่โฟกครับ
ผ่านไหม
ไปครับพี่ฟอสครับฟอสฟอสไปแล้วครับยิง อ่า
อ่า
อ่า เอาเลยครับคุณมือใบเหลืองนะใบเหลืองกีฬาสีหนึ่งร้อยนะครับใบแดงสองร้อย เอาละครับเจ้าสันสองสองครับไม่ให้ครับตังเยอะครับฟ้าออกเหลืองเล่นครับ ไม่เลี้ยงครับไม่เลี้ยงไม่ให้ครับ ใจดำไม่พอหำดำอีกต่างหากนะครับ เอาละครับมันใจ ปึ๊บไม่ผ่าน Google จับบอลยาวให้กับกระตุ้นไม่พร้อมเล่นเหมือนเดิม เหลืองเล่นครับเหลืองเล่นตัดบอลครับตัดบอลครับเหลืองเล่น เหลืองเล่นครับเหลืองเล่น
เอ้
พี่ใจด
ยยิงีหักใส่
เล่นให้มันโดงไม่ได้เคลียร์อย่างเดียว เปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกไม่งั้น วาย เดี๋ยวพระอาจารย์บอกว่าลูกละห้าสิบครับห้าสิบตังค์ บอลไม่ตรงเส้นครับเปลี่ยนครับเปลี่ยน
ต้องหยอก
เอาครับเป็นใจครับไอพี่โป๊งยกขึ้นมายกโอ้โห
ประตูโดนมือประตู
เหลืออีกสองนาทีครับอีกสองนาทีเตะมุมครับเตะมุม เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายนะครับ สีอะไรครับสี ฟ้ากับ ชมพูนะครับ ยิง ไว้ออก เอาครับเจอ Google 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 หมุนโอ้โหซีดานซีดานเชิญเอาให้ Google ครับไปแล้วครับจี้ครับจี้ไอ้เจ้าสันวายบอลไม่กลางยาวกลางกลาง เอาครับส่งให้ สอง สาม พี่ใจดี
ไปไหน
เนี่ยเล่นไม่เล่นโง่ๆไม่มีบอลแล้วเลิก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 บอลไม่มีแล้ว
บอลหาย
ไปเอาในห้องไปมาวินไป
กูเปลี่ยนได้ไหมอ่ะเปลี่ยนเป็นโกแล้ว
ก็เปลี่ยนดีทำไมต้องบอกก็เปลี่ยนเลย
บอลหายไปไหนแล้ว
อ่าแล้วอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
บอลมาแล้ว
หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ยิงเลย ยิงเลย
ตัดไกลเลยโอ้
เกือบหลุดเลยครับไปแล้วครับให้ดิไม่ให้ล่ะ
เท้าบิน ไปแล้วลุดไป
ยิงแล้วนะ โอ
ยิงไหมโอ้้ย
เอาครับ
เดี๋ยวส่งให้โฟกโอ้
อ่าไม่บอล สอง สาม
บอลมา
โอ้โหเจอ skill เอ๊ะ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 
เอ้ย ออก
อ้าวพอครับออกคู่ครับ สีฟ้ากับ สีสูงหมดเลยสีฟ้า อ่าตรงๆกับไอ้เจ้านั่นออกก่อนตรงเล่นแล้วเอาพี่ลงมาพี่นั่นยังไม่เล่นพี่อะไรนะพี่เก๋าพี่เก๋าลงมาเป็นตรง พี่เก๋าอยู่ไหนแล้ว เก๋าอยู่ไหมเขาไม่อยู่ตรงลงครับพี่เก๋าไม่อยู่ หายไปไหนไม่รู้ ใครอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนมองไม่เห็น เล่น มาแล้วครับพี่ไอ้ขี้โม้ครับไอ้เจ้าเทียครับเรียบร้อยไอ้
เอ้ย
เตะมุมครับ
นู่น
ไหนอะใครอะ
เสา เสาสี ใส่ปลอกแขนอยู่
ไปครับระโบครับไปแล้วครับพี่เทียสุเทีย เทียสุเทียเร็วกว่าเยอะเลยครับ สาวครับลงมาครับพี่จิ๊กครับ
พี่หนึ่ง
น้ำหวานไปไม่ได้นะก็แรกได้น้ำหวานอีกเลย
เออ ติดบล็อกไป
ครับยิงโอ้โห
อุ้ยออกเอ้ยไม่ออก เอ้ย
โอ้โหครับ เอาเปิดออกเจออีกนิดอีกน้องคม ขวาเล่นครับ ไปครับโอ้ยไม่เข้าแน่นอนครับช้าครับ เตะมุมครับ เตะมุมเตะมุมเตะมุม ไปครับเอาวินได้บอล เอาพี่มิกไม่ใช้มือครับเทียร์ครับเอาครับอยู่ที่พี่เทียร์ ส่งไปไหนครับพี่เทียร์ เอาครับนโมครับจิ้มโอ้โหพี่มิกเซฟได้ พี่มิกโยนขึ้นมาครับมองครับเป็นผู้ส่งครับหรือผู้เล่น ไม่ยิงเลยวะ
บล็อก
เหลืออีกสองนาทีนะครับเหลืออีกสองนาที เอาครับตรงๆลงมาง่ายได้ครับซ้ายขวามีครับเล่นในพี่เทีย ว่า โอเคเอาทำไง เอาเอาไปดิ เอาครับบอลอยู่ที่น้ำโม
นะโม
บอลอยู่ที่คิวครับ คิวจิ้มให้มาวิน ไม่พร้อมครับ แม่ไปครับ เอาไปไหนครับพี่เทีย ช้าอีกแล้วครับช้าอีกแล้ว เป็นผู้ส่งครับนาทีสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ออกหลังเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นนะครับ
เข้าไหม เอ้ย ไม่ยิงสักทีอ่ะ
เอาครับไม่ยิงครับยังไม่ยิง ไปไหนครับ ไอ้นโมครับ เสาสองไม่มีใครเติมครับเสาสองไม่มีคนครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ
เล่นต่อค้รับไม่เจ็บ
เอ้ย
โอ้ยขึ้นมาเอาไปแล้วไปแล้วซ้ายซ้าย
อ้า
ไปมุมครับ ให้ไปมุมทั้งหมดแล้วนะครับสีเขียวเต็มตัวครับ เปลี่ยนครับ อ่าสีเขียวกับสีอะไรครับ เขียวกับเหลืองครับเชิญ เขียว ไอ้เหลืองอยู่ฝั่งนู้นเหลืองกับเออเหลืองกับ แล้วก็เขียวที่สอง พร้อม คู่สุดท้ายนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ เอ้ยยังได้อยู่ คู่สุดท้ายแล้วคู่สุดท้ายแล้วเอาเสื้อคืนเลยนะครับสี คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ
เอ้ย
อู้ ลั่นลั่นลั่น
เอ้ย
โอ้โห กูชอบประตูมากแต่งตัวเต็มมากเอ้า เดี๋ยวเล่นครับ โอ้ตัวนั้นเจ้าโป๊กอย่างสวยครับคุณพล เอาครับโป๊กเล่นสั้นกับเทพเมิร์ดครับโอ้โหเรียบร้อยครับซ้ายซ้าย ไม่ยิงครับยิง
เอ้ย
ยังไม่ยิงอีก
อ้า
ยังอีก โอ้โหไม่ไหลให้ครับไหลให้เจ้าพีได้แล้วนะครับให้แล้วก็ยังไปครับกำลังใจ เอาครับไปแล้วครับกีฬาอย่างฮอตเตะบอลครับเนี่ยแมทธิวโอ้โห ยังไม่ออกครับ เตะไปไหนแล้วเนี่ย เหลืองเล่นครับ พี่โฟกครับ ยกขึ้นมาครับบอลติดมาติน เหมือนวิ่งหน่อยดีโอ้โหสองสอง ไม่ผ่านครับ ให้ให้แล้วขยับไปสอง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 โอ้ โฟกบอกสาปั้นอย่างเหนื่อยครับ อ่าตบมือครับตบมือ เพลงจบเมื่อไหร่หมดเวลาเมื่อนั้นนะครับ โอ้โหไม่เข้าครับวางยาครับ ไม่จับบอลลงจากเหนือครับ เอาครับมันใจ
โอ้
เตะตะกร้อกันไม่ได้ เอาลุ้นครับออกครับออกครับ เอาครับยิงยิง ไปแล้วครับมาใจ มาใจโอ้ ไม่พอเหมือนเดิมครับตัวนี้ ครับจิ้มขึ้นมา ครับไม่โดน เปิดยังยังไม่ออก โอ้ครับ
เพลงจะจบแล้ว
เอาลูกเดียว
เฮ้ย จบ
หมดเวลา เอาเอาเก้าของขึ้นเลย บ๊ายบาย เออรู้แล้วชื่อครูเปรมอ่ะ